สวัสดีค่ะ ร้าน Lion Bike นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นรุ่น ที ที ห้า ซี เอส นะคะ มอเตอร์ หกร้อย วัตต์ค่ะ ใช้แบต สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ จำนวน สี่ ลูกค่ะ สายชาร์จใช้ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ค่ะ รุ่นนี้จะมีทั้งตะกร้าหน้าและตะกร้าหลังนะคะ แล้วก็สามารถปรับสไลด์เบาะได้นะคะ เป็น สอง ที่นั่งค่ะ จะมีแกนเหยียบด้านล่างแบบนี้นะคะ ลูกค้าใช้เท้านะคะ ขออนุญาตค่ะ เหยียบเข้าไปแบบนี้ และสไลด์เบาะไปด้านหลังนะคะ ให้ตรงล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเบาะขึ้นมาหมุนและพับเก็บลงไปแบบนี้นะคะ จะได้เป็นสองที่นั่งแบบนี้นะคะ และจะมีเป็นเบาะเด็กด้านหน้าแบบนี้นะคะ ได้ทั้งหมดสามที่นั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของสวิตช์ต่างๆกันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มเดินหน้าและถอยหลังนะคะ ตัว D จะเป็นปุ่มเดินหน้า ตัว R จะเป็นปุ่มถอยหลังพร้อมมีเสียงแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ รุ่นนี้จะปรับระดับความเร็วได้ทั้งหมด สาม ระดับนะคะ คือ หนึ่ง ช้าสุด สอง ปานกลาง สาม นี่คือเร็วสุดเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นเปิดปิดไฟหน้านะคะ ด้านหน้ารถแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยว แบบนี้นะคะ แล้วก็มีแตรรถ เสียงดังมากเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชาร์จแบตกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะ คุณลูกค้าใช้สายชาร์จเสียบเข้าที่ตัวรถแบบนี้นะคะ และนำปลั๊กเสียบกับไฟบ้านปกติได้เลยนะคะ เสียบเข้าไปสายชาร์จจะขึ้นเป็นสีแดงก่อนนะคะ เมื่อไฟเต็มจะเปลี่ยนสถานะจากสีแดงเป็นสีเขียวค่ะ เมื่อเราทำการชาร์จไฟเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูที่หน้าจอรถนะคะ จะมีเปอร์เซ็นต์แบตขึ้นแบบนี้นะคะ จะมีสีเขียวสามขีด แดงหนึ่งขีด เมื่อแบตเตอรี่เหลือเขียวหนึ่งขีด แดงหนึ่งขีด เตรียมตัวชาร์จแบตไปเลยนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขับกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะบิดที่กุญแจรถแบบนี้นะคะ หนึ่งที แล้วเราก็สามารถบิดคันเร่งนะคะ เราต้องค่อยๆบิดนะคะ เพราะว่าความเร็วขึ้นอยู่กับแรงบิดของรถนะคะ ค่อยๆบิดแบบนี้นะคะ ความเร็วจะขึ้นอยู่กับแรงบิดของเรานะคะ คุณลูกค้าต้องบิดช้าๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับที่หน้าร้านเราก่อนได้นะคะ ที่ร้าน Lion Bike นะคะ เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ หรือติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ